สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้มาอยู่กับกิจกรรมสายฟรีกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ คือช่วงเนี้ย ROV มันอัปเดต patch ใหม่มานะทุกคนก็คือกิจกรรมสายฟรีคือเยอะมากนะคะ วันนี้ก็จะมาแจกกันถึง ห้า สกินกันเลยทีเดียวก็จะเป็นสกินถาวรกันเกือบทั้งหมดเลยนะคะ คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคือเราพูดไปแล้วแหละเออเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันดีกว่านะคะ คือกิจกรรมมันเยอะมากจนเราแบบ
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น ที วี เจ็ด เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย แอบทำคลิปจะไม่ทันแล้วนะคะ ทุกคนกดมาตรงนี้เลยเป็นปลดล็อกสกินฟรีนะคะ ชวนเพื่อนมาชาร์จพลังเพื่อรับสกินฟรีไปด้วยกันนะคะ คือบางตัวเราก็มีแล้วนะ มันก็เลยให้ดูมีแค่นี้นะคะ ที่ระหว่างเราจะเลือกเราก็จะเลือกเป็นสกินตัวยอนนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ กดยืนยันไปแล้วก็จะมีรางวัลทั่วไปนะคะ แล้วแต่นะว่าทุกคนชอบสกินอะไรหรือว่าจะเลือกสกินอะไรคือแจกเยอะมากอะแบบเออแจกเยอะมากใครมีแล้วก็ได้เป็นลูกแก้วนะคะเอ้ย มากดยืนยันไปกดยืนยันนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ง่ายๆก็คือขอให้เพื่อนช่วยได้นะคะ เป็นกิจกรรมตรงนี้นะ ทุกคนก็คือ ให้พูดว่าไงดี มาตรงนี้นะคะ คัดลอกโค้ดสมมติว่าเราคัดลอกโค้ดใช่ไหมแล้วเราก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนนะคะ ในการชาร์จพลังอ่าสมมุติว่าเราก็พิมพ์ไปตึ๊ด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 อันนี้ก็จะเป็นโค้ดสมมุติว่าอันนี้เป็นโค้ดนะคะเราก็สามารถช่วยเพื่อนชาร์จพลังได้นะ ก็มาดูนะคะว่าแต่ละพลังเนี่ยเพื่อนบางคนก็อาจจะช่วยได้เยอะนะคะ อาจจะแบบ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณนี้ก็แล้วแต่นะคะว่า เอ่อสนิทกับใครหรือว่าอะไรกับใครนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการชาร์จพลังไปนะคะตรึดนี่อุ้ยได้ไป เก้าสิบห้า คะแนนอ่าแล้วก็จะเป็นเข้าเล่นกิจกรรมครั้งแรกก็ได้ไปชาร์จไปนะคะล็อกอินทุกวันแล้วก็ถ้าช่วยเหลือเพื่อนอีกสองครั้งเนี่ย ก็จะได้ชาร์จไปนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าต้องให้เพื่อนช่วยนะคะ ให้คนอื่นช่วยไม่ได้นะทุกคนก็เหมือนแบบเป็นการใส่โค้ดรับสกินถาวรกันไปแบบฟรีๆนะคะ กิจกรรมตั้งแต่วันที่ สิบเก้า นะคะจนถึงวันที่ สิบสาม เดือนสิงหาคมคือเป็นกิจกรรมที่ยาวนานมาก ตอนนี้ก็คือเรายังเหลืออีก สี่ ร้อยสี่ ครั้งนะคะ ที่จะชาร์จพลังได้อะเล่นง่ายๆเลยนะคะ กิจกรรมนี้โอเคค่ะ อันนี้ก็ชาร์จกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าแบบมันทุกคนเห็นตรงเครื่องหมายงงๆนี่ไหมตรงแถบชาร์จพลังเนี่ยนะคะ เราก็เอ้ย เราก็ตรงนี้นะคะ สามารถชาร์จพลังได้เนี่ย เราก็จะได้รับของไปนะคะ แต่ก็คือจะได้เป็นอะไรนะก็ไม่รู้นะคะ เนี่ย ขอให้เพื่อนช่วยระหว่างทางเนี่ย ช่วยง่ายๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะได้รับเป็นของรางวัลไปถ้าแถบชาร์จเพิ่มเต็มนะคะ ก็ได้รับกันไปเลย แบบฟรีๆนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็มาทำการรับสกินถาวรกันไปแบบฟรีๆนะคะ กับการสืบสวนเป็นสกินกับฮีโร่นะคะ ก็คือมาเล่นกิจกรรมนี้นะ เราได้ทำคลิปลงคลิปแยกไว้ให้แล้วนะคะ กดรับไปนะคะ โอเคค่ะ มี มีแล้วมีแล้ว โอเค โอ้ยมีหมดทุกตัวเลยอะเลือกอะไรได้บ้างเนี่ย มีหมดแล้วนะคะ ก็จะเลือกเป็นคัมภีร์ไปแล้วกัน นี่ได้ค่ะรับคัมภีร์ขั้นสูงมา คัมภีร์แบบฟรีๆด้วย ของน่าจะอยู่ในคลังเลยนะคะ ของมันก็จะเข้าในคลังเลย กิจกรรมก็เล่นง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ เหมาะสำหรับสายฟรีทุกท่านมาก อ่า คลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า